สวัสดีค่ะ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้ มาชวนเพื่อนๆ ปลูกบอนสีอีเหนากันนะคะ นี่ค่ะ อีเหนาของเรา ที่ผ่าหัวไว้จนถึงวันนี้ก็ประมาณ น่าจะ3เดือนค่ะ ประมาณ3เดือนนะคะ เนี่ยต้นเขาขนาดนี้แล้ว อันนี้ เราแยกใส่กระถางเล็ก แต่รู้สึกว่ากระถางเริ่มเล็กไปแล้ว เราจะเปลี่ยนกระถางนะคะตัวนี้ ส่วนไอ้ที่อยู่ในกระบะนี่ คือ เป็นหัวที่รุ่นเดียวกันนะคะ รุ่นเดียวกันกับตัวนี้ รุ่นเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เขายังไม่งอกเขามางอกทีหลังนะคะ เนี่ย ก็ได้หลายต้นอยู่เหมือนกัน เนี่ยเราก็จะแซะออกใส่กระถางใหม่นะคะ มีเทคนิคนิดนึงค่ะ ก่อนที่จะแซะออกจากทรายเพื่อไม่ให้รากเขาขาดนะคะ เพื่อนๆควร เติมน้ำก่อนค่ะ เติมน้ำลงไป ให้ดินให้ทรายอุ้มน้ำแล้วจะดึงง่ายค่ะ เพื่อนๆคะอย่าดึงเลยนะคะ อย่าเอาขึ้นมาเลย เพราะว่ารากขาดนะคะ ถ้าทำแบบนี้ รากเขาจะขึ้นมาง่ายค่ะ แล้วเราจะ มาปลูกกันนะคะ เขาโตกันมากแล้ว นี่ค่ะ หลังจากเราใส่น้ำแล้วนะคะ นี่ใส่น้ำแล้ว ดินก็จะเอาขึ้นง่ายค่ะ เห็นไหมคะ ดึงขึ้นมาเลยค่ะ ง่ายมาก เพื่อนๆเห็นไหมคะ ถ้าเราเทน้ำลงไปใส่กระบะก่อน กระบะของกล้าบอนสีอ่ะ แล้วก็จะดึงขึ้นมาง่ายค่ะ โดยรากไม่ขาดเลยนะคะ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่วไล รักษ์พรรณไม้อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ดึงขึ้นมาเลยค่ะ นี่อีกต้นหนึ่ง รากเยอะมากค่ะ ปลูกในทราย นี่ค่ะ รากไม่ขาดเลยค่ะ ต้องเอาน้ำเทใส่ก่อนนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาง่ายๆอย่างนี้เลย อันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ ต้นเล็กๆ เดี๋ยวให้โตกว่านี้เราถึงจะย้ายใส่กระถางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกต้นเหล่านี้กันค่ะ นี่เพราะว่าใหญ่มากแล้ว สูงเป็นฟุตแล้วค่ะ เยอะมาก ที่เราผ่าคราวนู้นเราว่าแต่หัวบอนสีอะไร พองอกถึงได้รู้ว่าเป็นอีเหนาค่ะ เพราะว่าหัวโตมากๆเลย หัวได้เกือบกำปั้นนะคะ เนี่ยได้ตั้งหลายต้น เราผ่าชิ้นใหญ่มาก แล้วเราจะมาปลูกเลยนะคะ มาปลูกเป็นเพื่อนกันนะคะ เยอะมาก วันนี้เราใช้กระถาง6นิ้วก่อนค่ะ ใส่ ใบก้ามปูที่หมักผสมกับ มูลวัวสูตรเดิมๆของเรานะคะ ลงไปที่ก้นกระถางก่อน นี่ค่ะ ใบก้ามปูหมักมูลวัว แล้วก็จับต้นที่เราดึงขึ้นมาเมื่อกี้วางลงไปค่ะ บอกเพื่อนๆที่ ยังไม่ชำนาญในการปลูก ก็ชมบ่อยๆ และทำบ่อยๆ แล้วก็จะ เก่งไปเองค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เก่งและชำนาญแล้วก็ชมเป็นเพื่อนกันไปนะคะ นี่แล้วก็จะปลูก เสร็จแล้วค่ะ1ต้น ปลูกอย่างง่าย ถ้าเห็นกิ่งก้านเยอะๆนี่ก็ดึงทิ้งก็ดีนะคะ เกะกะมากเลย มันจะ บาดต้นเราเปล่าๆ กิ่งก้านที่มันเกะกะ เนี่ยเราเอามาเราไม่ได้เก็บแต่แรกค่ะเลยต้องมายุ่งยากตอนปลูกนี่แหละ เนี่ยแนะนำเพื่อนๆเวลาจะปลูกให้เก็บทิ้งออกก่อนนะคะ ก้านใบเขานะคะ ก้านใบก้ามปู มันก็จะปลูกง่าย นี่ค่ะ ได้แล้ว1ต้น เดี๋ยวเราจะทำการ ปลูกต้นต่อไป มีเยอะมากเลยค่ะ อีเหนาของเราเต็มสวนแล้วตอนนี้ เสร็จแล้วค่ะ1ต้นนะคะ ผ่านไป ต้นที่2นำใบก้ามปูมากรองก้นเหมือนเดิม สูตรนี้เป็นสูตรที่ทางสวนใช้ประจำค่ะ ใบก้ามปูหมัก ผสมกับ มูลวัว และก็ มีดินร่วนดินทรายนิดหน่อยค่ะ เพื่อเป็นการเสริมให้ ใบไม้เขา หมัก เป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วเป็นการที่เราใส่ดินลงไปนิดหน่อยเนี่ย เป็นการพยุงลำต้นด้วยนะคะ ไม่ให้ต้นล้มนะคะ เราจะใส่นิดเดียวค่ะ ใส่ประมาณ 10% แค่นั้นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้นที่2ส่วนในกระถางนี้ เพื่อนๆคะ เนี่ย อันนี้ต้นที่เรา เป็นต้นที่เราแยกออกมาปลูกก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ย ต้นนี้เขา มีอยู่3กระถางนี่แหละ เขาแยกมาตั้งแต่เขางอกก่อนเพื่อนนะคะ รุ่นเดียวกันแต่ว่างอกก่อนเพื่อน ตอนนี้สูงก็ประมาณฟุตกว่าแล้วค่ะ เนี่ย ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขาจาก กระถาง4นิ้วเป็น6นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนค่ะ วันนี้ก็โชว์เพื่อนๆสัก2กระถางก่อนนะคะ แล้วโอกาสหน้าจะมาทำการ ปลูกอะไรให้เพื่อนๆชมอีก หวังว่าเพื่อนๆจะติดตาม ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ